สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง b o ช i Channel แล้วนะคะวันนี้เราจะพาไปกินอาหารที่ตึกใบหยควันนี้มีของกินเยอะมากๆเลยเลือกไม่ถูกเลยค่ะมากินจุกๆกับ b o j i Channel ได้เลยนะคะ b o j i กินจุกค่ะวันนี้บอก,กาธทด Down the popkin one now 在。<noise> แต่พบกันวันนั้นใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้เธอตามเต็มสิ่งดีดีให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันตรงนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม เดี๋ยวครั้งหน้าโบจีจะพาไปเที่ยวอื่นนะคะอย่าลืมรับชมอีกนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด b ับสไ b รด้วยนะคะจุบุจุบุบายบายโบจีรักทุกคนนะคะ I love you